มาให้อุ้มหน่อย
หากความรักเป็นเหมือนดังไฟ ก็คงเป็นเหมือนฉันและเธอ
โอ้พระองค์คือผู้ใด
บ้านนี้รักกันเสมอ
สดชื่
พร้อมที่จะให้อภัย
นเย้
ออมแรงให้ผมบ้างนะครับโค้ชโตโต้
ไม่ผมไม่ยอมแพ้เพราะว่าวันนี้ผมต้องชนะด็อกเตอร์ให้ได้ ฮึบ
พอแล้วแค่นี้
โอ้เย่ในที่สุดผมก็ชนะด็อกจนได
ผมต้องรีบกลับบ้านแล้วนะครับโค้ช
้ โอ้ยรู้สึกเคล็ดอ๋อ
อ้าวอยู่ดีๆก็วืบเป็นไรล่ะครับโค้ช
ไม่รู้เป็นอะไรเลยครับอยู่ดีๆหลังผมก็แคทนะครับดรเควินโอ้ยแย่จริงๆเลยไม่น่าหักโหมเลย
อ้าวก็โค้ชหักโหมเกินไปนี่ครับเราก็แค่ยกกันขำๆโค้ชต้องดูแลลูก
โอ้ยไม่น่าเลยชีวิต
train อีกเยอะเลยนะโค้ชยังมีครอบครัวให้ต้องดูแลนะครับผมแนะนำให้โค้ชไปอธิษฐานกับพระเจ้านะครับ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับด็อกโอ้ แต่ผมว่าเดี๋ยวมันก็คงจะหายเองนะครับนะผมว่าอย่างนั้นนะโอ้ยเจ็บจังเว้ย ฉันจะทำงานไหวหรือเปล่านะพรุ่งนี้เนี่ย
เควินผู้รับใช้ของเรา
โอ้
เราจะสำแดงความรอดให้กับครอบครัวนี้
ง่วงนอนแล้วเนี่ยเจ็บก็เจ็บ ฝากปิดร้านด้วยนะด็อกเออ เออ
ตอนนี้ป๊าป๊าทำงานไม่ได้จะทำยังไงกันต่อดีคะ
เอาหน้าลูกรักของพ่อยังไงมันก็ต้องมีทางออกเลยนะเน้เน้เน้พ่อเชื่อว่าอีกไม่นานพ่อก็หายแล้วแน่นอนพ่อคิดว่าเงินจ่ายค่าเช่าเนี่ยก็ต้องเอามาจ่ายค่าเทอมให้กับลูกๆก่อนแล้วนะ อุ้ยโทรมาทวงพอดีเลย
ป๊าป๊าตอนนี้หนู
เวลาที่ฉันท้อใจลูกสาวตัวน้อยคนนี้ก็ทำให้ฉัน
หนูมีธุรกิจจะช่วยป๊าป๊าทำงานค่ะหนูมีแผนนะเรามิลินก็จะทำด้วยค่ะป๊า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 ต้องเชื่อใจเราสองคนนะคะว่าหนูกับมิลินจะช่วยป๊าป๊าได้แน่นอนค่ะป๊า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 ก็พูดไปเรื่อยไม่กลัวโดนจับเหรอ
มีความสุขและมีกำลังขึ้นอยู่เสมอ รอยยิ้ม ความไร้เดียงสา ความฉลาด ขอบคุณนะคะ พ่อจะอดทนเพื่อครอบครัวของเรากำลังใจของพ่อ เอาละคนเก่งในบอกแผนธุรกิจกู้บ้านมาให้พ่อฟังหน่อยสิ
หนูกับมิลินจะเปิดร้านขายน้ำปั่นช่วยป๊าป๊าค่ะ ป๊าป๊าเป็นฮีโร่ของครอบครัวเราป๊าป๊าทำงานหนักมากเพื่อเลี้ยงดูพวกเราทุกคน
เอาจริงเหรอลูก ป๊าป๊าเชื่อว่าหนูต้องทำได้แน่นอน เพราะว่าป๊าป๊าคอยสนับสนุนหนูอยู่ตลอดเวลา
ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนป๊าป๊าก็สตรองสุดๆคอยโพสหาลูกค้าทุกวันเลย
ลูกทำได้ลุยเลยลูก ฮันน่าจะเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แน่นอน
ป๊าป๊าทำทุกอย่างด้วยความรักป๊าป๊าเข้มแข็งและมองโลกในแง่ดีเสมอ
ลูกสาวคนเก่งของพ่อ งั้นพ่อฝากด้วยนะฮันน่า นอนก่อนนะปวดหลังมากเลย
มาลุยกันเถอะมิลิน น้ำค่ะน้ำน้ำปั่นอร่อยอร่อยเลยค่ะมีน้ำส้มน้ำมะนาวกับน้ำสตรอเบอรี่ค่ะมาช้าหมดนะคะ
น้ำผลไม้ปั่นค่ะ น้ำผลไม้ปั่นอร่อยอร่อยไหมคะ
อ้าวหนูฮันน่ามาขายน้ำช่วยพ่อเหรอลุงขอน้ำสักแก้วหนึ่งนะขออะไรก็ได้ ขออร่อยอร่อยนะครับ
ได้ค่ะดรเควิน
โอ้โหน่ากินจังเลยขอบคุณมากนะเดี๋ยวลุงไปออกกำลังกายต่อแล้วขอพระเจ้าอวยพรนะครับ โค้ชลูกสาวโค้ชน่ารักมากเลยมาช่วยขายน้ำตอนที่โค้ชทำงานไม่ได้ โค้ชมีลูกสาวดีๆอย่างนี้เป็นพระคุณของพระเจ้านะครับดีใจด้วยจริงๆ อย่าลืมไปอธิษฐานกับพระเจ้านะครับโค้ชโตโร่
โอ้ใช่ด็อกผมลืมไปเลยนะเนี่ยเห็นดรเควินพูดถึงการอัศจรรย์ของพระเจ้ากับผมมาสักระยะหนึ่งแล้วนะผมก็อยากลองดูว่าพระเจ้าจะช่วยผมได้หรือเปล่านะ โอ้พระองค์คือผู้ใด
เราเองคือพระเจ้าเราได้รับฟังคำร้องทูลของเจ้า และเราจะรักษาเจ้าให้หาย
โอ้พระเจ้าเป็นจริงเลยเนี่ยช่างอัศจรรย์จริงๆ
น้ำค่ะน้ำน้ำปั่นอร่อยอร่อยเลยค่ะ
หายแล้วหายแล้วหายแล้วเว้ย ฉันดีใจจังเลยที่มีพวกเขาอยู่ข้างๆลูกสาวและภรรยาสุดที่รักของฉันให้กำลังใจฉันอยู่เสมอแต่ว่าแปลกนะปกติฉันจะขี้แงและร้องไห้ออกมาแต่ไม่รู้เป็นอะไรทำไมฉันถึงมีสันติสุขมากขนาดนี้ฉันต้องไปบอกความจริงพวกเขาแล้วว่าพระเจ้าทรงมารักษาฉันให้หาย
อ้าวที่รัก ฉันคิดว่าคุณจะไปโรงพยาบาลนะคะเนี่ยหายดีแล้วเหรอคะ
นี่ที่รัก ผมมีข่าวดีมาบอกนี่นี่ตั้งใจฟังนะพระเจ้ามารักษาผมในห้องครับที่รัก
ฮะ จริงเหรอคะ นี่คุณกำลังจะบอกฉันว่าคุณอธิษฐานกับพระเจ้าของดรเควินเหรอคะ
ใช่เลยจ้ะที่รักคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ
หูค่ะค่ะค่ะ
ผมอะได้ลองอธิษฐานกับพระเจ้าตามที่คุณเควินบอก แล้ว
อืมอืมอืม
อยู่ๆพระเจ้าก็ปรากฏกับผมกับผมจริงๆอะที่รักแล้วแล้วดูที่ผมผมหายแล้วที่รักผมเดินได้แล้ว
ค่ะที่รัก ที่รักคะ ฉันดีใจกับคุณด้วยมากๆเลยนะคะ รู้ไหมฉันก็อธิษฐานมาเหมือนกัน ตอนเนี้ยฉันเชื่อแล้วว่าพระเจ้ามีจริงๆขอบคุณพระเจ้า
โอ้มันอัศจรรย์มากเลยที่รัก
คุณเริ่มกลับมาทำงานได้แล้ว
พระเจ้าเป็นจริงที่รักใช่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 
เดี๋ยวเราต้องไปโบสถ์สรรเสริญขอบคุณพระเจ้าด้วยกันแล้วนะคะ
ใช่เราต้องไปขอบคุณพระเจ้ากันแล้วที่รัก